สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์กวง
สวัสดีครับอาจารย์น้อย
ยินดีต้อนรับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันนี้นะคะซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจค่ะแล้วก็เชื่อว่าเป็นหัวข้อที่ในการดำเนินชีวิตของคริสเตียนเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากค่ะพี่น้องที่รักดังนั้นเราจะมาดูด้วยกันค่ะหัวข้อในวันนี้คือการอธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจค่ะ
พี่น้องครับ ขอเริ่มต้นด้วยพระธรรม หนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สิบแปดข้อสามสิบหกถึงสามสิบเก้านะครับ และต่อมาเมื่อถึงเวลาถวายบูชา เอลียาผู้เผยพระวจนะก็เข้ามาใกล้ ทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัคและอิสราเอล ขอให้เขาทราบเสียทั่วกันในวันนี้ว่าพระองค์คือพระเจ้าในอิสราเอล และข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์และข้าพระองค์ได้กระทำสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นตามพระดำรัสของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงตอบข้าพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์เพื่อชนชาตินี้จะทราบว่าพระองค์คือพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า และพระองค์ทรงหันจิตใจของเขาทั้งหลายกลับมาอีก แล้วไฟของพระยาเวห์ก็ตกลงมาและเผาเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และฟืนหินและผงคลีและลามเลียน้ำในร่องจนแห้ง และเมื่อประชาชนทั้งหมดได้เห็น พวกเขาก็ซบหน้าลงร้องว่า พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า
กษัตริย์อาหับและเอลียาเป็นศัตรูกันมาอย่างยาวนานค่ะเอลียาจึงได้ท้าทายอาหับกับบรรดาผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลค่ะเพื่อที่จะมาแข่งขันกันว่าถ้าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าจงติดตามพระองค์แต่ถ้าพระบาอัลเป็นก็จงติดตามท่านไปอาหับจึงตอบตกลงค่ะ
จากนั้นครับ ผู้เผยพระวจนะของบาอัล ก็ไม่เพียงแค่สวดอ้อนวอนนะครับพวกเขาร้องเสียงดังเชือดเฉือนตัวเอง แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอลียานะครับก็ได้ท้าทายพวกเขาเขาก็ยิ่งร้องแล้วก็เชือดเฉือนตัวเองมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นเอลียาครับก็ได้เทน้ำรดเหนือแท่นบูชาและเผาเครื่องบูชานั้น แล้วเอลียาก็อธิษฐานต่อหน้าพวกเขา เอลียาได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ พระเจ้าไม่เพียงแค่ส่งไฟมาเผาเครื่องบูชาเท่านั้น แต่ส่งไฟมาเผาทั้งฟืนทั้งหินและร่องน้ำจนแห้ง พี่น้องครับพระเจ้าได้พิสูจน์พระองค์เองครับ
พี่น้องที่รักคะในช่วงเวลานี้นะคะเอลียาเนี่ยได้เอาตัวของเขาเองนะคะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แห่งความเป็นความตายค่ะเขาอาจจะถูกกล่าวหาว่าเอลียาท่านปฏิบัติพระเจ้าที่ตายไปอยู่ ด้วยความเป็นมนุษย์ของเอลียานะคะเอลียาอาจจะรู้สึกจนตรอกเนาะรู้สึก เราจะต้องทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้อาจจะมีความกังวลกระวายเกิดขึ้นค่ะพี่น้องที่รักแต่อย่างไรก็ตามนะคะเอลียาได้ร้องทูลต่อพระเจ้าและพี่น้องที่รักพระเจ้าได้ทรงตอบคำอธิษฐานของเอลียาด้วยการ เอาไฟลงมาจากสวรรค์ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของกษัตริย์เยโฮชาฟัต พระองค์เจอปัญหานะครับเจอกองทัพมากมายมาจากแดนไกล เพื่อจะมาทำลายเมืองแล้วจับคนอิสราเอลไปเป็นเชลย เยโฮชาฟัตครับ เขาทำยังไง เขาบอกกับประชาชนทุกๆคนนะครับให้ร่วมใจกันอดอาหารอธิษฐานซึ่งอยู่ในพระธรรมสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบข้อหกถึงสิบสอง และต่อไปนี้ครับคือเคล็ดลับในการอธิษฐานของท่าน
ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของข้าพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ไม่ใช่หรือพระองค์ทรงครอบครองเหนือบรรดาราชอาณาจักรของบรรดาประชาชาติไม่ใช่หรือ พวกข้าพระองค์ไม่มีฤทธิเดชที่จะต่อสู้กับคนมากมายเช่นนี้ที่กำลังต่อสู้กับข้าพระองค์ทั้งหลายพวกข้าพระองค์ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรต่อไปแต่ดวงตาของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเพ่งมองดูที่พระองค์พระองค์ได้ทรงสดับฟังคำอธิษฐานของท่านและพระองค์ได้ทำให้ข้าศึกนั้นต่อสู้และทำลายล้างกันเองค่ะพี่น้อง
พี่น้องครับเราเห็นบทเรียนเนาะจากสองตัวอย่างนี้ ชัดๆเลยครับว่าคนของพระเจ้า เรียกร้องจนกระทั่งพระองค์สำแดงพระสง่าราศีของพระเจ้าเอง แต่บ่อยครั้งครับเรากลับพูดว่า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงทราบความต้องการของข้าพระองค์ข้าพระองค์หวังว่าพระองค์จะทรงช่วย นี่คือคำอธิษฐานที่ไม่มีสิทธิอำนาจใดๆครับแต่เป็นการอธิษฐานอย่างพ่ายแพ้ต่างหาก
พอมาถึงตรงนี้นะคะพี่น้องที่รักเราจะต้องเข้าใจถึงฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจของพระเจ้านายเราค่ะการอธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจไม่ใช่การที่เราจะเข้าไปหาพระองค์ด้วยความหยิ่งผยองและก็จองหองของเราค่ะแต่มันเป็นความต้องการของเราที่เราอยากจะให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์
พระเยซูนะครับตรัสในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบแปดว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้ให้แก่เราแล้วครับ ฤทธานุภาพนะครับหรือเอ็กโซเซีย หมายความว่าพระเยซูทรงมีฤทธิอำนาจและเสรีภาพที่จะทำอะไรก็ได้ตามที่พระองค์ทรงพอพระทัยโดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวางได้ และฤทธิอำนาจนั้นมีอย่างไม่จำกัดด้วย
แล้วพระองค์ก็ตรัสต่อไปค่ะ แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านค่ะ ในตรงนี้คือฤทธิเดชนะคะ ไดนามิสค่ะ หมายความว่าเราจะมีอำนาจของพระเจ้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในพระนามของพระเยซูคริสต์ค่ะ พระคริสต์นะคะผู้ทรงมีฤทธิ์อำนาจที่ไม่จำกัดค่ะ เราจึงมีฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่จะสามารถทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้สำเร็จได้ค่ะ
พี่น้องครับสิทธิอำนาจเนี่ย ไม่ใช่หมายความว่าเป็นใบอนุญาตที่เราจะสั่งพระเจ้าได้นะครับ คำอธิษฐานของเอลียาและเยโฮชาฟัต จะเห็นได้ว่าเขาเข้าไปหาพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถ่อมใจครับ ความถ่อมใจหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเราเห็นด้วยกับพระเจ้าและยินยอมให้พระองค์เข้ามาจัดการกับสถานการณ์ของเราครับ
พี่น้องที่รักคะการอธิษฐานคือการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณค่ะ การอธิษฐานคืออาวุธที่ซาตานมันเกรงกลัวจนตัวสั่นค่ะพี่น้อง และมันไม่มีพลังที่จะสามารถที่จะมาทำลายและต่อสู้กับคำอธิษฐานได้ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่มันจะโจมตีมากที่สุดคือการอธิษฐานของเราค่ะ เราจะต้อง อธิษฐานอย่างต่อเนื่องค่ะ และบางครั้งมารซาตานมันก็จะใช้การอธิษฐานเนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้เรารู้สึกน่าเบื่อไม่ต้องอธิษฐานนานนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ พี่น้องที่รัก ดังนั้นเราจะต้องทูลขอค่ะ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ คือการที่เราจะต้องขอกับพระองค์ให้เรามีใจกระตือรือร้นและอุทิศตัวในการอธิษฐาน เพื่อที่เราจะต่อสู้กับมารค่ะ และเราจะพึ่งพาในพระคำของพระองค์ แล้วมารซาตานมันจะหนีเราไปค่ะ
ในความเป็นจริงนะครับซาตานเนี่ยมันไม่สนใจหรอกครับว่าเราไปโบสถ์กี่ครั้ง หรือว่าร้องเพลงนมัสการกี่เพลง มันไม่รู้สึกกลัวในระบบบริหารของคริสตจักรเลยหรือว่าเครื่องมือที่เรามี แต่เมื่อคนของพระเจ้าคุกเข่าลง และพึ่งอาศัยในฤทธิเดชและสิทธิอำนาจของพระคริสต์ ทุกสิ่งทุกอย่างในสวรรค์ก็เริ่มเคลื่อนไหว และทุกอย่างก็เริ่มสั่นสะเทือนครับ
พี่น้องที่รักคะ มีสิ่งจำเป็นห้าประการด้วยกันค่ะ ถ้าเราจะเข้าไปหาพระเจ้าด้วยสิทธิอำนาจดังต่อไปนี้นะคะ เราจะมีชัยชนะแน่นอนค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ เราต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างแท้จริงค่ะ เราต้องอยู่ในพระองค์นะคะ ก่อนที่เราจะมาถึงสิทธิอำนาจของพระองค์นะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีคือความรอดของเราที่เรามีผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ค่ะ
และความสัมพันธ์ที่เราดำเนินชีวิตกับพระองค์นะครับในข้อที่สองครับเราต้องรู้ความคิดของพระเจ้า ยิ่งเราฝังจิตใจของเราลงไปในพระคัมภีร์มากเท่าใด ความคิดของเราก็จะยิ่งเหมือนพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้นครับ ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังอธิษฐานในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ เราก็จะรู้ว่าพระเจ้าจะประทานสิ่งนั้น และเราก็จะมีประสบการณ์กับสิทธิอำนาจของพระเจ้า ในคำอธิษฐานของเรานั่นเองครับ
พี่น้องที่รักคะอย่างที่สามค่ะ เราจะต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ค่ะพระเจ้าของเราเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะพี่น้องพระเจ้าจะไม่ยอมมอบสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพของพระองค์ให้กับผู้ที่ไม่ได้ถวายชีวิตของพระองค์หรืออุทิศชีวิตให้กับพระองค์อย่างสิ้นเชิงนะคะดังนั้นพี่น้องที่รัก ถ้าเรายังมีความผิดบาปอยู่สิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อให้พระประสงค์ของพระองค์เป็นจริงในชีวิตของเรานั้นเราจะต้อง ยอมรับค่ะแล้วก็สารภาพบาปของเรากลับตัวกลับใจหันกลับมาหาพระองค์ค่ะ
แล้วคำอธิษฐานของเราพระองค์จะรับฟังและเกิดผลมากมายครับ ประการที่สี่ เราต้องมีแรงจูงใจที่บริสุทธิ์ครับ ประเด็นสำคัญนะครับ เราต้องอธิษฐานตามน้ำพระทัยไม่ใช่ตามความต้องการฝ่ายเนื้อหนังของเรา โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามคำสอนในพระคัมภีร์นะครับ ตราบใดก็ตามที่เรายังอธิษฐานด้วยความเห็นแก่ตัว เราจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากพระเจ้าและจะไม่เกิดผลครับ
พี่น้องที่รักคะในประการที่ห้าค่ะเราต้องมั่นใจในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าค่ะเป็นความมั่นคงเนาะแน่นอนในพระวจนะคำของพระเจ้าที่พระองค์จะสำแดงออกมาเป็นความมั่นคงในการอธิษฐานของเราค่ะเราต้องอธิษฐานอย่างต่อเนื่องเนาะจนกว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยจะปรากฏขึ้นในชีวิตของเราแต่หลายครั้งนะคะพี่น้องเราอธิษฐานเนี่ยเราจะไม่มีความอดทนในการอธิษฐานเลยนะคะและเราก็ตัดสินใจแล้วก็คิดไปเองนะคะว่าเป็นไปไม่ได้แล้วพระเจ้าไม่ได้ฟังคำอธิษฐานของเราแล้วนะคะเราก็มีหลายข้อแก้ตัวค่ะมีหลายอย่างที่เราพยายามที่จะแก้ไขตัวเองเป็นข้อแก้ตัวของเราค่ะพี่น้องที่รักคะแต่ถ้าเราอธิษฐานด้วยนะคะพี่น้องสิทธิอำนาจเราก็จะต่อสู้ค่ะจะต่อสู้จนกว่าเราจะได้รับชัยชนะที่มาจากพระองค์ค่ะ
เยี่ยมยอดเลยใช่ไหมครับ ต้องอดทนนะครับ แล้วเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ท้ายที่สุดนี้ครับ การอธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจก็คือการอ้างถึงการกระทำของพระเยซูคริสต์ที่บนกางเขนครับ โดยที่พระองค์ได้ไถ่เรากลับคืนด้วยการชดใช้บาปผิดแทนเรา และเมื่อเราอธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจที่พระองค์ทรงประทานให้ เราจะพบว่าคำอธิษฐานได้กลายเป็นเครื่องมือที่เกิดผลอย่างที่มันควรจะเป็นครับ ต่อชีวิตของเราต่อชีวิตผู้คนรอบข้าง ต่อคริสตจักร ซึ่งจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ ที่เราจะมีสิทธิอำนาจ และรู้จักใช้สิทธิอำนาจที่พระองค์ประทานให้ ให้เกิดผลอย่างยิ่งใหญ่ครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ